ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์นะคะในความสัมพันธ์กันก่อนนะ แล้วก็จะใช้ไพ่ข้อความสำหรับนี้นะคะ อ่ะ เปิดข้อความจากเขาส่งถึงคุณให้คุณได้รับฟังนะคะ มาเช็คพลังงานในความสัมพันธ์กันก่อนค่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง The Magician นะ เจ็ดถ้วย ราชาถือไม้ แปดเหรียญ Strength อืม สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้ The Hangman โอเค Judgment ใต้สำรับเป็นราชาถือดาบนะคะ อ่ะ มันเป็นพลังงานที่ความสัมพันธ์นี้น่ะ ห่างกันไปแล้วนะ เงียบกันไปแล้วนะคะ อืม เพราะอะไร ทำไมถึงเป็นการห่างกัน เป็นการเงียบ เนื่องจากว่าไพ่ของการบล็อก ไพ่ของการปิดกั้นขึ้นมา ไพ่ของสถานการณ์ที่นิ่งขึ้นมานะคะ ไพ่ของความไม่มั่นคง ไพ่ของความไม่สมบูรณ์ก็ชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หน้าไพ่เรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่มีการห่างกันอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของคนเกิดวันพุธ พลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม คือมาครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดราศีที่เจาะจงตอนท้ายคลิปนะ แต่ถ้าหากว่าตรงนี้ก็คือมาครบเลยนะคะ อ่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย คือความสัมพันธ์นี้ในณเวลานี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่า The Magician ขึ้นมาในใบแรกนะ เราก็ตามมาด้วยเจ็ดถ้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์บางอย่างนะคะ ที่เข้ามาแล้วหันเหความสนใจจากหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเขาแหละ เพราะดูแล้วเนี่ยคุณและเขามีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานานนะคะ คบกันมานาน บางคนมีความเป็นครอบครัวนะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลา เจ็ด เดือน แปด เดือน เจ็ด สัปดาห์ แปด สัปดาห์ที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นช่วงสิงหาก็ได้นะ มันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะมันไม่มั่นคงเหมือนเดิม มันไม่สนิทใจเหมือนเดิม มันดูเข้ากันไม่ได้เหมือนเดิม มันมีช่องว่าง มันมีระยะห่างนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าทุกๆอย่างในณเวลานี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พลังงานเนี่ยตัวบุคคลที่ปรากฏบนหน้าไพ่หนึ่งคนในนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ว่าอีกหนึ่งคนจริงๆแล้วก็เป็นคนชัดเจนเหมือนกันนะ แต่ว่าบางครั้งนะคะ ก็เรียกว่าไม่ค่อยมีความตรงไปตรงมาเท่ากับอีกคนหนึ่ง จนทำให้คนที่เคยชัดเจน คนที่เคยมั่นใจ ซึ่งบีก็มองว่าก็อาจจะเป็นคุณแหละนะ รู้สึกว่านะคะ ไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ไหม ไม่มั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้น่ะจะสามารถที่จะทำให้ความเป็นครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวได้อีกหรือเปล่า เพราะคุณรู้สึกว่ามันอึดอัด คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข คุณรู้สึกว่ามันมีความหวาดระแวง มันมีความกลัวนะคะ หลายๆอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณ จากสถานการณ์ความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ เรื่องราวเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ห่างไกลกัน ไม่ว่าจะห่างไกลกันทางใจนะคะ หรือห่างไกลกันทางร่างกาย คืออยู่ไกลกันแบบนี้นะ อ่ะ ไม่ว่าจะไกลกันแบบไหนก็ตาม แต่ในณเวลานี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ มาดูข้อความนะคะ ข้อความจากเขาส่งถึงคุณนะอ่า ใบแรกเขาบอกว่า จริงๆแล้วอะค่ะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ พูดกับเขาผ่านบทเพลง คือไกลกันก็จริงแหละ แต่คุณเองอะค่ะ จริงๆแล้วคุณยังปรารถนาในความสัมพันธ์นี้ คุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าการพูดการคุยอะค่ะ มันจะไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยนะคะ ปล่อยนิ่งตั้งแต่วันที่เริ่มมีปัญหากันนะคะ กระท่อนกระแท่นกันมาจนนิ่ง แล้วก็ไม่ได้คุยกันกันในที่สุดอะค่ะ แม้ว่าตัวของคุณและเขาจะไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง แต่เขาอะค่ะรู้สึกว่าคุณพูดกับเขาผ่านบทเพลงผ่านข้อความนะคะ จากช่องทางโซเชียลนะ เขาบอกว่านะคะ ชีวิตของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเข้ากับคุณนะคะ ไม่ได้อย่างที่เขาคิดนะ เขาหวังว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาหวังว่าเขาจะสามารถดูแลคุณนะคะ ได้ดีกว่านี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เราจะห่างกัน แม้ว่าในตอนนี้เราจะไม่ได้พูดคุยกัน แต่ตัวของเขาเองก็เข้าใจความรู้สึกของคุณนะ เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณนะคะ เขาเสียใจที่เขาปิดบังคุณค่ะ มันเป็นความผิดของเขานะ เขานะคะ ต้องขอโทษคุณจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นความผิดของเขา แต่ในวันนั้นที่มีประเด็นกันอะ ขอโทษว่ามันเป็นความผิดของคุณ ขอโทษว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะคุณ แต่ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดของเขานะคะ อืม แล้วเขาก็บอกต่ออีกว่าเขาหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดของเขาได้ ก็คืออย่างที่บีพูดไปเมื่อกี้เลยว่าในวันนั้นที่คุณมีประเด็นกันอะ ขอโทษว่าเป็นเพราะคุณที่ทำให้เขานะคะ ดึงคนอื่นเข้ามา หรือเป็นเพราะคุณที่อยู่ไกลกันแล้วคุณไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เขา จนทำให้เขาเหงา จนทำให้เขาแบบมีช่องว่างนะคะ ให้หลายๆอย่างนะคะ เข้ามาในชีวิตในวันนั้นน่ะ เขาโทษว่ามันเป็นความผิดของคุณ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความผิดของเขาโดยตรงที่เขาเองอะจิตใจอะค่ะไม่เข้มแข็งพอนะคะ แล้วในณเวลานี้เนี่ย เขาจึงหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดของเขาได้นะ หลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้ในชีวิตของเขาน่ะ มันทำให้เขานะคะ นึกถึงคุณค่ะ เพราะคุณอยู่กับเขาตลอดนะคะ ในตอนนี้เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้เลยค่ะ เพราะเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าตัวเองอาจจะไม่ดีพอกับคุณนะคะ เขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา อืม เขาบอกว่าถึงเวลาที่เรานะคะต้องรักษาใจตัวเองแล้ว เราต้องปล่อยมือจากกันก่อนนะคะ ต้องปล่อยมือจากกันในวันนั้นนะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็รักคุณนะคะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันนะคะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ และคิดมากเรื่องของเขานะ บางครั้งเขาตื่นนอนแล้ว เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพลังงานตามไพ่คือคุณมีความเป็นครอบครัวกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ปกติตื่นมาจะเจอกัน ปกติตื่นมาก็จะได้มีการ ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนาะ ทั้งการทานข้าวนะคะ บางคนก็ชวนกันไปทำบุญอะไรแบบนี้นะคะ มีกิจกรรมต่างๆได้ทำร่วมกันในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยตอนเนี้ยห่างกัน เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็คิดถึงคุณนะ แต่เขาเองนะคะก็พยายามนะ พยายามทำงานให้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะลืมคุณนะ เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ แม้ว่าเขาจะพยายามทำงานเยอะแค่ไหนก็ตามนะคะ บางทีอะค่ะ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่เขาเข้าใจคุณผิดกับบางสถานการณ์นะ เพราะไพ่ใบเนี้ยมันบอกว่าเขาน่ะออกจากคุณนะคะ เพราะเขาเห็นกับคุณอยู่กับใครคนนั้น อืม แล้วดูเหมือนเขาเข้าใจคุณผิด และเขาเองก็ไม่ได้ขอคำตอบหรือคำอธิบายจากคุณน่ะนะคะ เขาบอกว่าเขาอ่านแชทนะคะของเราซ้ำไปซ้ำมานะ เขาไม่แสดงออกเมื่อมีคนพูดถึงคุณค่ะ ซึ่งหน้าไพ่วันนี้มันชัดเจนว่าคุณเป็นครอบครัวกัน ต่อให้ไม่เป็นครอบครัวก็คือเป็นแฟน เป็นคู่รักที่คนรอบตัว คนรอบข้างนะคะ รู้ว่าคุณเป็นอะไรกัน แล้วช่วงเนี้ยห่างกัน ช่วงเนี้ยไม่ได้เจอกัน ช่วงนี้มีปัญหากันอยู่ เพราะฉะนั้นเรานะคะ เพื่อนๆเขาอาจจะไม่ได้รู้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าคุณมีประเด็นกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนเหล่านั้นนะคะ ก็ถามถึงคุณกับเขา แต่เขาเองอะค่ะ เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่ตอบนะคะ อืม อันที่จริงแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองน่ะ ก็มองหาคุณในทุกๆที่เลยนะ โดยเฉพาะสถานที่ที่คุณและเขาเคยไปด้วยกันนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพังนะคะ อืม เขาทำทุกอย่างพัง แต่จริงๆแล้วน่ะ เขาสนใจคุณมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอสถานการณ์ในอนาคตนะคะ สักห้าใบนะ จากไพ่ Oracle นะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร บีว่ามีมีการขอพรด้วยนะเนี่ย โอเค คือใต้สำรับเป็นไพ่ใบนี้นะคะ คือไพ่ออกมามันค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าความสัมพันธ์นี้น่ะ มันมีลักษณะของการซ้อนกันอยู่จริงๆ เพราะไพ่ขึ้นมาครบสองใบเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาครบสองใบเลย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็มีสิ่งที่สามชัดเจนนะคะ คือหน้าไพ่นี้น่ะ มันมีไพ่ของความเป็นครอบครัวขึ้นมา อืม จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถซ้อนกันได้หมดทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณซ้อนเขา เขาซ้อนคุณ ซ้อนกันทั้งสองฝั่ง คือทั้งคุณและเขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกันแบบนี้ก็เรียกว่าซ้อนกันนะคะ หรืออ่าคุณกับเขาอ่าคุณนะคะ มีคนของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณก็มาเจอเขาแบบนี้นะ ก็เป็นสถานการณ์ซ้อนกันเหมือนกัน คือซ้อนกันได้ในทุกๆกรณีเลยนะคะ แต่หน้าไพ่นี้น่ะ บีก็บอกเลยว่าถ้ามันเป็นการซ้อนกันในขณะที่ต่างฝ่ายต่างมีคนของตัวเอง อ่ะ ถ้ามันเป็นกรณีนี้นะคะ อนาคตความสัมพันธ์น่ะ มันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้อะ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็จะต้องอยู่กับคู่ของตัวเองแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างก็จะต้องปล่อยอีกคนนึงอะค่ะไป อืม แล้วก็จะได้อยู่กันแค่ในสถานะที่ให้กันได้เท่านั้น ถ้าเป็นในกรณีที่ต่างคนต่างมีคนของตัวเองนะ แต่ถ้าหากว่านะคะ อ่า คุณและเขามาเจอกันตอนที่ไม่ได้มีใคร แต่มีบุคคลอื่นแทรกเข้ามาระหว่างทางระหว่างความสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของการซ้อนกันน่ะ มันก็อาจที่จะหมดไปได้ช้าสักนิดหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆล่ะค่ะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้รวดเร็วนะคะ แต่ทุกอย่างมันจะคลี่คลาย ถ้าหากว่าคุณและเขาเป็นคนที่อยู่คู่กันมาก่อน แล้วมีอีกคนอื่นนะคะ เข้ามาแทรก ถ้าเป็นกรณีนี้ สุดท้ายแล้วคุณก็จะสมหวังนะคะ บีแยกให้เป็นสองกรณีนะ หวังว่าจะไม่งงนะคะ แต่บีน่ะต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาแหละ เพราะว่าไพ่ตรงเนี้ยใบสุดท้ายใต้สำรับเนี่ย เป็นไพ่ของการที่บางครั้งก็มีกำหนดกฎเกณฑ์มากเกินไปนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยพอใจ ไม่ค่อยอยากอยู่ ไม่อยากที่จะไปต่อ แต่ก็เรียกว่ายังรักอยู่ ยังรู้สึก ยังต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ ก็จะยอมจำนนกับสถานการณ์ที่เจอกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบใดก็ตาม แต่คุณทั้งสองคนยอมจำนนที่จะไปกันต่อในความสัมพันธ์นี้ อ่า มาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณทั้งสองคนมีแรงดึงดูดเข้าหากันและกันมากๆเลยนะ มีความเป็นคู่นะคะที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะ ความสัมพันธ์นี้นะคะยังคงมีโอกาสวันข้างหน้าด้วยกันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับพลังงานดีๆจากความรักของคุณค่ะ ใบสุดท้ายบางคนมีเซนส์ บางคนสามารถที่จะรับรู้นะคะ ความรู้สึกของอีกคนนึงได้นะ อ่า มาดูวันเดือนปีเกิด อ่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ราศีเพิ่มเติม ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่เจ็ด ราศีมังกรหรือคนที่เกิดวันที่สิบ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบเก้า คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี สี่สิบแปด เก้าสิบ เลขห้า ยี่สิบ สี่สิบสาม และ เก้าสิบสอง ค่ะ โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ